สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งนะครับ รีโมทเดสก์ท็อปนะครับ หรือโปรแกรม anydesk นะครับ ก็คือเป็นโปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็คือ เป็นโปรแกรมรีโมทก็คือ ทางร้านนะครับ สามารถเข้าไปติดตั้งโปรแกรมแก้ไขปัญหาในส่วนของซอฟต์แวร์ให้ลูกค้าได้นั่นเองนะครับ <coughs> โดยโปรแกรมยอดนิยมก็จะมีอยู่สองบริษัทใหญ่ๆด้วยกันนะ ก็คือเป็น TeamViewer นะครับ แล้วก็ anydesk นะครับ อันนี้เป็นเครดิตของทาง ตัวโปรแกรมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นโปรแกรมมีความปลอดภัยสูงนะครับ ก็จะให้ใช้ฟรีได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้งานบ่อยๆต่อเดือนเนี่ย ความถี่ในการใช้ต่อเดือนเยอะเกินไปเนี่ย เขาจะเก็บค่าบริการนะครับ ก็คือจะบล็อกเราเหมือนตัว TeamViewer นะครับ ก็คือใช้ได้นิดหน่อย ถ้าใช้เยอะก็จะเสียค่าบริการนะครับ ทางร้านก็เลยซื้อตัว อันนี้ขึ้นมาซึ่งเป็นรายปีนะครับ ซึ่งจะราคาจะต่ำกว่า ตัว TeamViewer นะครับ ก็ ทางร้านเสียเงินนะครับเป็น premium member นะครับ แต่ว่าทางลูกค้าไม่เสียเงินนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เขาเรียกอะไร มันปลอดภัยแน่นอนนะ เพราะว่าร้านเสียเงินให้เขาเป็นรายปีนะครับ ก็ จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับ ลูกค้าก็กดที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เมื่อเราเข้ามาในเว็บเขานะครับ กดดาวน์โหลดปุ๊บ อย่างของผมเนี่ยผมตั้งให้ถามว่าจะเซฟไว้ที่ไหนนะครับ ถ้าไม่ตั้ง ก็จะโหลดเลยนะครับ มันก็จะมาขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็กดตรงตรงโปรแกรมที่เราโหลดได้เลยนะครับ หรือจะรู้ว่ามันเก็บไว้ที่ไหนก็กดตรงนี้ได้นะครับแหมมันจะขึ้นมาแบบนี้นะ ก็ดับเบิลคลิกไปทีนึงนะครับเนี่ยเราก็จะเปิดหน้าแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราก็กดติดตั้งที่ตัวสีส้มนี่นะครับ ปึ๊บ อ่าแล้วกดยอมรับนะครับ ปึ๊บ กด yes นะครับ อ่าเขาจะรีเซ็ตทีหนึ่งนะครับแค่นี้เองนะครับ ก็เสร็จแล้วในการ ในในการติดตั้งตัว Remote Desktop นะครับ ก็คือเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ ลูกค้าก็ถ่ายหน้านี้เข้ามานะครับ หรือก๊อปเฉพาะตัวรหัสตรงนี้มาได้เลยนะครับ เมื่อทางร้าน Connect ไปลูกค้าก็ต้องกดยอมรับอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ ก็กดสีเขียวเนี่ยครับ ก็คือกดยอมรับ ถ้าเราไม่กดยอมรับหรือปิดโปรแกรมไปนะครับ ก็ไม่สามารถเข้าเครื่องลูกค้าได้นะครับ เราไม่สามารถ กดเปิดโปรแกรมขึ้นมาได้นะครับ หรือถ้าลูกค้ากดตัวสีส้มตัวนี้มันก็จะไม่อนุญาตให้เข้านะครับ เพราะฉะนั้นก็ ปลอดภัยสูงในระดับหนึ่งนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาแนะนำวิธีการนะครับ การดูแลลูกค้าในส่วนของตัวซอฟต์แวร์นะครับสำหรับ anydesk นะครับ ก็คือเผื่อบางท่านนะครับ ติดต่อเอติดตั้งไม่เป็นนะครับ เราก็มาแนะนำให้นะครับ ติดขัดตรงไหนก็แอดไลน์แอดวีสองสามได้นะครับ สวัสดีครับ